สวัสดีครับ กระผมนายธงไชย สิทธิศร ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โรงเรียนวัดเขมาภิรตาราม ในยุคที่จัดการศึกษาด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม เทคโนโลยีก้าวไกล เด็กไทยต้องก้าวให้ทัน ครูผู้สอนสร้างสรรค์นวัตกรรมการเรียนรู้ จากการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาการงานอาชีพพื้นฐาน ระดับชั้นม.3 พบว่านักเรียนมีการใช้เทคโนโลยีกันทุกๆวัน โดยเฉพาะโทรศัพท์ทำให้ไม่สนใจในการจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอน จากปัญหาดังกล่าว ได้นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ PLC ในหมวดกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โรงเรียนวัดเขมาภิรตาราม เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา โดยจัดทำสื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับนโยบาย เรียนดี มีความสุข วิถีนนท์ วิถีคุณภาพ โดยนำเทคโนโลยีเป็นช่องทางในการแก้ไขปัญหา จึงจัดทำคลังสื่อการเรียนรู้ ชุดวิชา การงานอาชีพพื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับชั้นม.3 ขึ้น วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้ผู้เรียนเข้าถึงสื่อการเรียนรู้ได้อย่างง่าย ทุกที่ ทุกเวลา 2. เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเองอย่างหลากหลาย และ 3. เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าใจในเนื้อหารายวิชาการงานอาชีพพื้นฐานม.3 เพิ่มมากขึ้น ขั้นตอนในการจัดทำนวัตกรรมการเรียนรู้ ในการดำเนินงานได้นำวงจรคุณภาพของ PDCA มาปรับใช้ในการปฏิบัติงาน 1. การวางแผนประชุม PLC กำหนดแผนการดำเนินงานก่อนสู่การปฏิบัติงาน 2. การรวบรวมและวิเคราะห์โครงสร้างการจัดทำนวัตกรรมการเรียนรู้ ออกแบบสร้างเว็บไซต์ แหล่งรวบรวมสื่อการเรียนรู้ต่างๆ 3. ทดสอบและปรับปรุงเว็บไซต์ แหล่งรวบรวมสื่อการเรียนรู้ 4. เผยแพร่ผ่านเว็บไซต์นวัตกรรมการเรียนรู้ Google Sites คลังสื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ ชุดกิจกรรม รายวิชาการงานอาชีพพื้นฐานม.3 และ 5. การพัฒนาเว็บไซต์นวัตกรรมการเรียนรู้ และสรุปผลรายงานผล ผลลัพธ์ที่เกิดจากการนำนวัตกรรมการเรียนรู้มาใช้ 1. ผู้เรียนสามารถเข้าใช้สื่อการเรียนรู้รายวิชาการงานอาชีพพื้นฐานม.3 ได้ทุกที่ทุกเวลา 2. ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเองได้อย่างหลากหลายตามความสนใจ และ 3. ผู้เรียนมีความเข้าใจในเนื้อหารายวิชาการงานอาชีพพื้นฐานม.3 เพิ่มมากขึ้น บทสรุปของการนำนวัตกรรมการเรียนรู้มาใช้ ผู้เรียนมีคลังสื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ที่สามารถเข้าถึงได้อย่างง่าย ทุกที่ทุกเวลา มีสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทำให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ รู้จักการวางแผนในตนเอง รู้จักการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ผู้เรียนมีความเข้าใจในเนื้อหารายวิชาการงานอาชีพพื้นฐานมากขึ้น อีกทั้งผู้จัดทำนวัตกรรมได้พัฒนาตนเองในการออกแบบพัฒนาเว็บไซต์ การนำข้อมูลต่างๆลงบนเว็บไซต์ กล้าแสดงความคิดเห็น รู้จักการนำวงจรคุณภาพมาใช้ในการปฏิบัติงาน เพื่อประโยชน์ที่สูงสุด และมีประสิทธิภาพ ตลอดจนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และสามารถถ่ายทอดความรู้แก่ผู้อื่นได้ ขอบคุณคณะผู้บริหารและคณะครูที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการดำเนินงานในการพัฒนาเด็กไทยให้มีความพร้อมทางร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม สวัสดีครับ